สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ เขาเก็บตัวเงียบจนได้คำตอบของใจนะคะ ว่าเขาขาดคุณไม่ได้ เขาคนนั้นเป็นใครกัน และเขาอยากจะบอกคุณนะคะ ผ่านไพ่ Oracle มาความรู้สึกของเขาค่ะ ที่เขาอยากจะบอกคือความรู้สึกใดนะคะ เข้ามาแล้วตั้งจิตอธิษฐานสื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ เขานะคะ เขาแบบอยู่คนเดียวนะคะ อยู่เงียบๆเก็บตัวเงียบคนเดียว จนรู้นะคะ จนรู้ตัวเองรู้ใจตัวเองว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ ขาดคุณไม่ได้ I am becoming a better person นะคะ เขาบอกว่าเขาจะเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นนะคะ เขาเริ่มเป็นคนใหม่นะที่ดีขึ้นให้กับคุณนั่นแหละค่ะนะ สิ่งที่เขาไปเก็บตัวแล้วเขารู้ความหมายของใจของเขาค่ะ ว่าเขาขาดคุณไม่ได้นะคะ คนคนนี้ I left you before you could leave me เขาบอกว่าเขานะคะ จะเป็นฝ่ายที่ทิ้งคุณไปก่อนนะคะ ก่อนที่คุณจะทิ้งเขานะคะอ่าเดี๋ยวดิ I wish I could share my good news with you นะคะ เขาบอกว่าฉันหวังว่านะคะ ฉันจะได้แชร์ข่าวดีข่าวสารที่ดีกับคุณนะคะ You don't know how hard it was to let you go นะคะ เขาบอกว่าคุณคุณไม่ทราบหรอกนะคะว่ามันยากขนาดไหนนะคะ ที่จะปล่อยคุณไปนะคะ I feel leaving me behind. I feel you leave I feel you leaving me behind เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเหมือนคุณทิ้งเขาไว้ข้างหลังนะคะ พลังงานคนนี้ค่ะ เขานิ่งเงียบจนรู้ใจของตัวเองนะคะ ว่าขาดคุณไม่ได้ เขาเป็นใครกันนะ ขอคำตอบจากไพ่ยิปซีค่ะ ขอกรีดไพ่นิดหนึ่ง อยากกรีดไพ่ให้แบบลงตัวหน่อยนะคะ The World ว้าว พลังงานผู้ที่เกิดในปีมะโรงปีมะเสงได้ด้วยนะคะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์เป็นรักทางไกลค่ะ คนละประเทศคนละซีกโลกกับคุณเลยนะคะ พลังงานตรงนี้เนาะอืม เป็นรักทางไกลนะคะ พลังงานของ Three of Cups นะคะ ผู้ที่เกิดวันอังคารในธาตุดินมังกรพฤษภกันด้วยนะคะ เป็นพลังงานของสถาปนิกวิศวกร คนที่ทำงานอสังหาริมทรัพย์เจ้าของกิจการนะคะ เจ้าของกิจการมีสถานประกอบการนะคะ เป็นเซลล์เป็น marketing ได้เช่นกันนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณมากเนี่ย อยากกลับมาพูดมาคุยมาเจรจากับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นเดทออนไลน์คุยออนไลน์ได้ด้วยค่ะ ว้าว The Chariot นะคะ จะกลับมาเร็วๆนี้แล้วค่ะ ถ้าเป็นรักทางไกล นอกจากจะติดต่อเจรจากับคุณมาแล้ว ก็จะเดินทางมาหาคุณด้วยนะคะ พลังงานของลัคนาราศีกรกฎนะคะ เขาขาดคุณไม่ได้ค่ะ คนคนนี้ ว้าว Three of Wands สามไม้เท้า คนทางไกลนะคะ พลังงานธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขาคิดถึงคุณและมองอนาคตร่วมกันกับคุณ